สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับวันนี้ผมได้กราบนมัสการน้อมนำเอาพระผงสุพรรณทั้ง3พิมพ์ ซึ่งไม่บ่อยครั้งนักที่นำมาให้ทุกท่านนั้นได้รับชม พระผงสุพรรณองค์ที่อยู่ตรงกลางนี้ ก็คือเป็นพิมพ์หน้าแก่ พิมพ์ที่อยู่ ฝั่งนี้ ก็เป็นพิมพ์หน้ากลาง นะครับ และ พิมพ์ฝั่งนี้ก็คือพิมพ์หน้าหนูหรือหน้าหนุ่ม นะครับคือทั้ง3พิมพ์หน้าแก่หน้ากลาง หน้าหนูหน้าหนุ่ม พระผงสุพรรณ พิมพ์แรกที่อยากจะให้ทุกท่านนั้น ได้ชมแบบชัดๆนะครับก็คือพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ องค์นี้นะครับ เขาสร้าง เป็นฤาษี ตาไฟครับ สร้างเป็นฤาษีตาไฟผมจะ ขยายนะครับ ลักษณะเนี่ยคือจะลงด้วยยาง ไม้หรือยางรัก นะครับ ทำเป็น ผิวเหมือนไฟหรือเหมือนฤาษี นะครับผิวเหมือนไฟ เป็นการเคลือบด้วยยางไม้ซึ่งช่างนี่เป็นช่างฝีมือที่ สามารถ นำยางไม้ นะครับ นำมาเคลือบให้เป็นรูปลักษณ์บุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งเป็นสีประจำตัวเลยหรือสีตาไฟนี่ก็คือจะสีออกแบบนี้แหละครับ คล้ายไฟ ที่ผมทราบก็คือผมดูตำหนิพิมพ์ทรงของทางนิยม เขาบอกว่าต้องมีรอยบุ๋มตรงหน้าผาก พระนราช จริงๆรอยบุ๋มตรงนี้เป็นพระเนตรดวงที่3ของฤาษีตาไฟ นะครับเรามาดูซูมดูกันชัดๆ นะครับได้เท่านี้ นี่คือพระเนตรดวงที่3ของฤาษีตาไฟ พิมพ์หน้าแก่นี้นะครับ และพระผงสุพรรณนี้นะครับ ผงด้านใน นะครับจะไม่เป็นสีแบบนี้เพราะว่าถูกฉาบเคลือบด้วยยางไม้ ผงด้านในก็จะเป็นสี เหลืองนวล นะครับนี่ฮะ ผงด้านในเป็นเหลืองนวลที่กระเทาะออกมานะ แต่ถูก ปกคลุมด้วยยางไม้นะครับผมด้านในนี่ก็เป็นสี นวลออกเหลืองนวลๆนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญนะครับ การสร้างพระเนี่ยจะมีความเกี่ยวเนื่องกับพระฤาษี นะครับจะมีความเกี่ยวเนื่องกับพระฤาษีอย่างเช่นสร้างพระซุ้มกอก็ดี นะครับก็จะมีกล่าวถึงฤาษีพูดถึงฤาษีเนี่ย นะฮะ อย่างเช่น ตำนานการสร้างพระซุ้มกอ ตำนานการสร้างพระซุ้มกอนี่ก็จะพูดถึงฤาษี นะครับว่ามีฤาษี11 ตนเป็นใหญ่3ตนตนหนึ่งตาวัวตนหนึ่งตาไฟตนหนึ่งพิลาไล นะครับ อันนั้นตามตำนานของพระซุ้มกอ ซึ่งพระซุ้มกอเนี่ย นะครับผมมีความคิดเห็นว่าเป็นศิลปะอู่ทอง สร้างก่อนพระผงสุพรรณ แน่นอนแหละครับว่าตามประวัติศาสตร์ก็เป็นเช่นนั้นเพราะว่าพระซุ้มกอสร้างเมื่อช่วงพญาลิไทย ซึ่งตรงกับพระมหากษัตริย์ของทางอยุธยาก็คือพระเจ้าอู่ทองนะครับเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่1ในอยุธยา แน่นอนว่าพระซุ้มกอต้องสร้างก่อนแต่พระผงสุพรรณเนี่ยครับก็ดูตามบันทึกของ ที่พบนะฮะ ในพระปรางเนี่ยว่าที่บรรจุเนี่ยใครเป็นผู้สร้างก็จะมีกล่าวถึงกัน นะฮะไม่ว่าจะเป็น เจ้าสามพระยา พระนครินทราธิราช แล้วก็พระบรมไตรโลกนาถ นะครับ ทีนี้ เขาบอกว่า น่าจะเป็น พระอินทราธิราชนะพระมาอินทราธิราชเนี่ย พระครินทราธิราชเนี่ยเป็นผู้สร้างแล้วก็ ผู้ซ่อมธนุบำรุงเนี่ยเป็นเจ้าสามพระยา แล้วก็ว่า เจ้าสามพระยาเป็นผู้สร้างผู้ธนุบำรุงคือพระบรมไตรโลกนาถเนี่ยเป็นผู้ธนุบำรุงซ่อมแซม ถึงยังไงก็เกี่ยวเนื่องถึง3ท่านนะครับ แต่ ทั้งความเชื่อมโยงทั้ง3ท่านนั้นมีเจ้าสามพระยาอยู่แต่ถ้าพูดถึงก็คือ น่าจะสร้างตั้งแต่สมัย พระมหากษัตริย์ลำดับที่6นะครับ ในกรุงศรีอยุธยา ก็ศิลปะประมาณยุคนั้นนะครับ แต่ ใครจะสร้างนี่ก็มีเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงอยู่3พระองค์เนี่ยที่เรียนไป นะครับ ทีนี้ ตามที่เราดูตามพิมพ์ที่นิยมเล่นหากันนั้นนะครับเป็นการดูตำหนิพิมพ์ทรงซึ่งผมเอาตำหนิตรงหน้าผากเนี่ย มาดู ก็ได้ทราบว่า นี่ก็คือ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ หนึ่งในพระชุดเบญจภาคีจะได้นำมาให้ชมครับ นี่คือพิมพ์หน้าแก่ครับ นะครับ ซึ่งก็ มีการปกคลุมด้วยยางไม้ ยางรักสวยงาม แต่แต่ละพิมพ์นั้นจะมีจมูกที่ใหญ่นะครับแต่ละพิมพ์เนี่ยจมูกใหญ่ นะครับพระกันก็เหมือน มวยผม ดิ่งลงมา พระนราชตรงหน้าผากท่านเห็นไหมครับ ตรงนี้ ก็คือพระเนตรดวงที่3ของฤาษีตาไฟ ทุกท่านอาจจะงงไม่งงหรอกครับการสร้างพระเนี่ยเกี่ยวกับพระฤาษี แน่นอนน้ำหนักที่มีความเป็นไปได้คือการสร้างครูบาอาจารย์นี้เพื่อที่จะ สืบทอดพระศาสนา โดยการสร้างเป็นรูปเคารพเป็นครูบาอาจารย์ นะครับ นี่ก็คือฤาษีตาไฟ นี่คือพิมพ์หน้าแก่ครับพิมพ์หน้าแก่ นะฮะที่ท่านได้เห็น ความหนาไม่หนามาก นะครับแต่มีของลักษณะของการกดลายนิ้วมือ องค์นี้จะถูกปกคลุมด้วยยาง ไม้ นะครับลายนิ้วมือ จึงถูกปกคลุมเช่นเดียวกันเพราะว่าท่านจะเห็นตรงที่กระเทาะมาเนี่ยใช่ไหม เห็นสีขาวเหลืองนวลด้านใน นะครับ พระเนี่ย ไม่ใช่มีแค่สีเดียวนะฮะ แต่มีถึง2สี นะครับคือสีด้านในสีขาวออกเหลืองนวล และด้านนอกคือเป็นลักษณะเหมือนสีเป็นทำเหมือนเป็นไฟ นะฮะเป็นสัญลักษณ์ของฤาษีตาไฟ ที่ชัดเจนก็คือดวงตาดวงที่3ตรงนี้แหละชัดเจนมาก ตรงนี้ ผมเอาตาม พิมพ์ที่นิยมตำหนิเนี่ยมาดูตรงนี้ นะฮะฉะนั้นแล้ว พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ก็คือฤาษีตาไฟครับ ฤาษีตาไฟ นะครับต่อไปเรามาดูพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนู พระผงสุพรรณพิมพ์หน้ากลางนั้นเป็นใคร พระผงสุพรรณพิมพ์หน้ากลางนั้น นะครับผมก็จะให้ท่านดู นะครับ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้ากลางองค์นี้นั่นก็คือ ฤาษีพิลาไลยเห็นไหมครับ พระกันเป็นเหมือนมวยผม นะฮะ แล้วก็มีลักษณะศิลปะอู่ทองเลยนะครับพระอุระก็คือจะ สง่าผาย ตรงลำพระกรก็จะเป็นรอยบุ๋มลงไป นี่คือฤาษีพิลาไลยเรียกว่าพิมพ์กลาง องค์นี้พิมพ์กลาง นี่เรามาดูลายนิ้วมือ นะครับลายนิ้วมือ จะเป็นลายนิ้วมือที่มีก้นหอยที่ใหญ่มาก นะครับ นะฮะนี่ก็ถูกเคลือบด้วยยางมาก่อนนะท่านเห็นไหม ร่องรอยของยางของรักเนี่ย ติดมาก่อนนะครับหลุดล่อนกระเทาะไปแล้ว จะเห็นเนื้อใน นะครับแบบนี้ และจุดสังเกตที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมอยากจะทราบอยากจะเรียนทุกท่านว่า ลักษณะของด้านข้างนั้นจะรู้เลยว่าพระผงสุพรรณเนี่ยบางไม่หนา ไม่หนานะครับด้านข้างก็จะมีรอยครูดของการเปิดผิว นะครับนี่คือพระผงสุพรรณ พิมพ์หน้ากลาง นะฮะที่เรียกว่า พระฤาษี พิลาไลย ต่อมาเรามาดูพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่มหน้าหนูว่าเป็นใคร พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนุ่มหน้าหนูก็คือ ฤาษีหน้าวัวครับ เป็นฤาษีหน้าวัวหรือฤาษีตาวัวครับเห็นไหมครับเขาทำให้เป็นผิวสีเหมือนวัวเลย นะฮะ นี่ก็คือ พิมพ์หน้าหนุ่มหรือแต่ก่อนเรียกว่าพิมพ์หน้าหนู นะฮะเป็นฤาษีตาวัวเป็นวัวหน้าเป็นวัวเลยนะครับ จะ นำรูปภาพมาประกอบตามตัวอย่าง ให้ได้เห็นเทียบกับองค์ครู นะครับรูปภาพนี้ จะเห็นนั่งประทับนั่ง ปางมารวิชัย นะครับซึ่ง จะมีประภามณฑลเห็นไหมครับ ประภามณฑลเห็นไหมฮะ ประทับนั่งแบบนี้เลยนะฮะเป็นฤาษีหน้าวัว นี่เป็นประภามณฑล นี่คือพระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าหนูหน้าหนุ่ม นะครับ ชัดเจนครับ ซึ่งผมในการดูพระถ้าดูจาก ความเป็นจริงแล้วดูไม่ยากแล้วจะทราบทันทีเลย ว่า องค์ที่แท้จริงนั้นนะครับเป็นใคร เราดูพระนะครับ ในยุคปัจจุบันนี้ดูตำหนิพิมพ์ทรงจน เกิดสำนวนไทยที่ว่า เหมือนคนตาบอดคลำช้าง นะครับ ไม่ทราบว่าที่มาที่ไปและเป็นเช่นไร นะครับเช่นเดียวกันกับ การที่ หลายๆท่านดูพระโดยไม่คำนึงถึงศิลปะเนี่ย ก็ จะหลงทางนะครับ ดุจเดียวดังพระซุ้มกอ นะครับทีนี้ นี่คือพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนูเราได้ทั้ง3พิมพ์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์หน้าแก่ หน้าแก่ องค์นี้ หน้าแก่ นะครับ แล้วหน้ากลางองค์นี้ครับหน้ากลาง ครับ เราได้ทั้ง3พิมพ์ นะเห็นไหมครับ นานๆผมจะนำมาให้ชม นะครับนี่คือพระผงสุพรรณครับ ซึ่ง หาชมยาก จะได้ชมทั้ง3องค์นะครับส่วนที่นิยม นะฮะ ที่ผมเทียบว่าที่นิยมที่ดูตำหนิพิมพ์ทรงนะเหมือนกับคนตาบอดคลำช้างอ่ะไอ้นี้ก็คงจะนะฮะ ไม่เกินไปกว่าคำพูดนี้นะครับซึ่งท่าน ที่ดูกันก็ไม่สามารถที่จะ มองขาดได้ว่า หน้าแก่คือใคร หน้ากลางคือใคร หน้าหนุ่มหรือหน้าหนูเนี่ยเป็นใครกันแน่ ไม่สามารถมองได้ขาด นะครับ แต่ผมเนี่ยสามารถที่จะมองขาดเลยว่าเป็นใคร แล้วก็มีความเป็นไปได้ในการสร้างพระถึงครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันกับพระฤาษี นะฮะก็ได้สร้างเป็นครูบาอาจารย์เป็นพระฤาษีทั้ง3ท่าน โดยมีพระมหาเถระปิยทัต สัสสีเนี่ยนะครับ ประทับลายนิ้วมือด้านหลังลายนิ้วมือก็เป็นคนโบราณนะ ดูก้นหอยเนี่ยจะกว้างๆหนาๆจะกว้างๆเลยก้นหอยเนี่ยกว้าง นะครับ นะฮะ ก้นหอย จะกว้างใหญ่ชัดกลมนะครับ ดูก้นหอยนะครับจะชัด นะครับ ผมว่าคนละคนกันนะ ดูตามก้นหอยแล้ว นะครับ น่าจะเป็นพระมหาเถระปิยทัสสี นะครับลงลายนิ้วมือด้วยแล้วก็น่าจะเป็นพระฤาษีด้วยที่ลงลายนิ้วมือ นะครับเพราะแต่ก่อนเนี่ยเหมือนกับการทำบุญนะครับจารึกชื่อว่า เราในดำได้ทำบุญนะครับเพื่อสืบถวายเป็นพระพุทธบูชาสืบทอดศาสนา นะครับก็ได้บันทึกชื่อเอาไว้การประทับลายมือก็เหมือนการบันทึกชื่อนะบันทึกชื่อเอาไว้ นะครับนี่หน้าหนูหน้าหนุ่มนะครับ ก็คือพระผงสุพรรณ พิมพ์หน้าหนูหน้าหนุ่มฤาษีตาวัว นะครับเคยมีใครเปิดเผยอย่างนี้ไหมครับ ไม่เคยนะครับ การที่ผมนำมาเปิดเผยเนี่ย มันสั่นสะเทือนวงการพระเครื่องไทย นะครับสรุปแล้วเราเล่นหาพระเนี่ยโดยที่ไม่รู้ว่า พระแท้เป็นเช่นไร อันนี้ก็ พูดลำบากเสียเหลือเกินนะครับและเกิดกับพระ หลักอย่างพระชุดเบญจภาคีด้วยเนี่ย ยิ่งต้องบอกว่าความผิดพลาดในการศึกษาพระ นะครับในปัจจุบันนั้น มีอยู่มากที่ ศึกษาพระโดยที่ไม่ทราบถึงความเป็นจริง นะครับนี่คือพิมพ์หน้าหนูหน้าหนุ่มครับ นะครับเหมือนกับรูปที่ผมนำมาให้เห็นเลยครับ เนี่ยครับ เหมือนเลยเห็นไหมครับ ครับนั่งปางมารวิชัย นะครับ มีประภามณฑลข้างบนด้วยนะสิ่งสำคัญพิมพ์หน้าหนูหน้าหนุ่มเนี่ยต้องมีประภามณฑลข้างบนนะ กลมขึ้นไปเนี่ยนะ ครับจำให้ได้นะครับ นะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ยางไม้ก็ปกคลุมเขาทำสีนะ สีเป็นเหมือนวัวเลยนะครับ สีออกส้มๆแสดๆเหมือนวัวเลย นะครับส้มๆเหลืองๆเหมือนวัวเนี่ยนะครับ นะฮะ ส่วนฤาษีพิลาไลยนั้นเอามาให้ดูให้ชัดๆพิมพ์หน้ากลาง นะครับ เป็นเช่นไรนี่พิมพ์หน้ากลางครับ นะพระอุระจนตลอดถึง พระอุทรนะฮะ จะป่องขึ้นมาเลย พระอุระก็คือผึ่งผาย นะฮะเป็นลักษณะนี้แบบนี้ พระนาสิก นะครับ จะเป็นแท่งใหญ่ นะครับพระผงสุพรรณส่วนใหญ่เนี่ยจมูกเนี่ยจะใหญ่ นะครับจะใหญ่ นี่ก็คือพิมพ์หน้ากลาง หรือสีพิลาไลยครับ เห็นไหมครับนี่ก็มีการลงยางไม้นะ ได้กระเทาะออกไปแล้ว พอตกอยู่ในข้างนอกนะพวกเนี้ยจะสัมผัสถูกการสัมผัสนะ ส่วนที่เจอแบบไม่ผ่านการสัมผัสเลยก็อย่างฤาษีตาไฟเนี่ยแล้วก็ อยู่ในภาชนะเนี่ยมันสีมันก็จะอยู่เดิมๆแบบนี้เลย นะครับตอนแรกผมคิดว่าพระกรุเนี่ยนะครับจะต้องมีดินนวลมีอะไรเสมอไป แต่พอผมเจอพระ วัดตะเถนขึงหนังหรือกรุวัดศรีพิจิตรกิตติกัลยารามไอ้นั่นนางพญาเสน่ห์จันทร์ นะครับ พระเนี่ยนะครับไม่ต่างอะไรกับ พระเพิ่งสร้างใหม่ๆเลย อีกองค์นั้นนะเดี๋ยวจะเทียบให้ดู ในลักษณะของความเป็นจริงว่า นะครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ แล้วก็พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าหนูเนี่ยทำไมสีสด นะครับยังสดอยู่ท่านลองมาดู กรุนี้ครับ กรุนี้ก็คือกรุ วัดราวต้นจันทร์ แล้วก็วัดตะเถนขึงหนัง ที่พบนางพญาเสน่ห์จันทร์เนี่ยนะครับ นี่ก็คือเป็นพระที่สร้างสมัยสุโขทัยสร้างสมัย ยุคเดียวกัน นะครับ ยุคใกล้เคียงกันเลยอายุนะฮะ ก็ยังเหมือนพระใหม่นะครับเพราะลงว่านเห็นไหมฮะ ยางเคลือบด้วยยางพระนี้จะเปราะนะฮะพระนี้จะเปราะหักง่าย นะครับ อยากเรียนอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า ไม่จำเป็นต้องมีคราบดินนวลไอ้นี่จะเห็นคราบแบบพวกขาวๆเนาะเกาะอยู่ตามซอกนี่นางพญาเสน่ห์จันทร์นะครับ เห็นไหมฮะไม่มีดินนวลนะครับ ก็ยังใหม่ ใหม่เอี่ยมเหมือนกันนะครับ เหมือนพระใหม่ แต่ลองมาดูที่ศิลปะสุโขทัยเนี่ยเห็นไหมครับจะสวย หน้านางคางหยิกสวยนี่นางพญาเสน่ห์จันทร์ นะฮะพบที่แรกที่วัดราวต้นจันทร์แล้วก็ต่อมาที่กรุวัด ตะเถนขึงหนังหรือวัดศรีพิจิตรกิรติกัลยาราม นี่นะครับเห็นไหมไม่มีคราบดินนวลไม่มีอะไร ก็ใหม่ๆนะครับ ฉะนั้น ตรงคราบดินนวลเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นจุดตายเลยนะครับที่เกิดกับพระกรุเพราะว่าพระกรุบางทีก็บรรจุอยู่ในภาชนะ แล้วก็ ต้องขึ้นอยู่กับสภาวะ พื้นที่ภูมิอากาศ อะไรพวกเนี้ยนะฮะอย่างกรุซุ้มกอเนี่ยก็คือจะเป็นกรุชื้น ราดำจึงมีบนองค์พระ ส่วนนี้ก็คือพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ก็คือฤาษีตาไฟครับ เห็นไหมครับ เคลือบด้วยยางไม้ ฮะ ไม่หนามากนี่นะครับ ฤาษีตาไฟครับ พระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะสมส่วนนะครับ จมูกก็จะใหญ่ เป็นสันเลย นะครับ คือฤาษีตาไฟ นะฮะพระเนตรดวงที่3นี่อยู่ตรงหน้าผากเลยตรงกลางเลย เห็นไหมครับหลับอยู่ เนี่ยพระเนตรดวงที่3เห็นไหมครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับพระเนตรดวงที่3เห็นไหมครับ แล้วก็ พิมพ์หน้าหนูหน้าหนุ่ม นะครับ เป็น องค์สุดท้ายในวันนี้ ท่านจะเห็นได้ว่ายางไม้เคลือบ ยังสดอยู่เลยนะครับประสิทธิภาพของยางไม้เนี่ย ยังดีเลยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผ่านมาเป็น หลายร้อยปี นะครับขนาดนี้เนี่ยนะครับ600กว่าปีขนาดนี้ แต่ยังคงสภาพอยู่ แบบเดิมๆโดยใช้ยางไม้ นะฮะยางรักยางไม้เนี่ยนะครับ เคลือบเป็นสีของวัว และทำลักษณะก็คือเป็นฤาษีตาวัวหรือฤาษีหน้าวัว หรือเราเรียกกันว่าหน้าหนูนี่แหละครับ คือหน้าวัว ฤาษีหน้าวัว นี่คือพิมพ์ เขาเรียกว่า ฤาษีหน้าหนู พิมพ์หน้าหนูพิมพ์หนุ่มนะหน้าหนุ่ม เห็นไหมครับ ลายก้นหอยก็จะไม่เหมือนกันทางนี้ก็คือจะไม่เห็นเป็นก้นกลมๆนะ จะกระจาย นะฮะ กระจายออก ก้นหอยนี่จะไม่เป็นกลมๆจะกระจายออก นะครับ ซึ่งก้นหอยแต่ละองค์นี่มันไม่เหมือนกันนะ ดูองค์นี้ก็เป็นกลมเลยนะ เนี่ย พิมพ์หน้ากลางเนี่ย ก้นหอยก็กลมเลยตรงองค์นี้นะฮะ เห็นไหมครับอันนี้ก็ก้นหอยเป็นอีกลักษณะหนึ่ง นี่นะครับ นี่แล้วก็ด้านหลัง นะครับ แล้วก็ วันนี้สุดท้ายนี้ก็คือพิมพ์หน้าแก่ องค์นี้ผมพกใช้บูชาแล้วก็เพิ่งนำออกมาให้ ชมวันนี้แหละครับ ดูพระเนตรดวงที่3นะ นั่นคือฤาษีตาไฟ ท่านเห็นพระเนตรดวงที่3ไหมครับ ผมจะชี้ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับตรงนี้ครับ นี่แหละครับพระเนตรดวงที่3คือฤาษีตาไฟพิมพ์หน้าแก่ก็คือฤาษีตาไฟครับ นะฮะแล้วรักยางนี่เริ่มกระเทาะแล้วเห็นไหมครับ ได้อายุแล้วเริ่มกระเทาะ สีด้านในก็เคยเป็นสี ขาวนวลนะ สีออกครีมครีมขาวนวลเนี่ย ด้านในองค์พระที่แท้จริง นะครับและด้านหลังก็เป็นแบบนี้ถูกเคลือบด้วยยางรัก เคลือบให้เป็นเหมือนฤาษี นะครับตาไฟเหมือนไฟ แน่นอนนะครับว่านี่คือฤาษีตาไฟ นะครับเราพบเขาเรียกว่าพบ อัตลักษณ์สำคัญเลย นะครับในฤาษีตาไฟคือพระเนตรดวงที่3เนี่ยครับ นี่คือความจริงครับยังไม่มีใคร ที่จะ สามารถนะครับบอกทุกท่านได้ว่าพิมพ์หน้าแก่ หน้ากลาง นะครับแล้วก็หน้าหนูนั้น เป็นพระฤาษีเลยนะครับมีแต่ว่าให้ดูตำหนิ ดูอะไรกันตรงนั้น นะครับซึ่งมีเป็นผมเป็นคนแรกที่มาเปิดเผยนะครับมาเปิดเผยในครั้งนี้เป็นคนแรกเลย นะครับ ทั้งหมดนี้ผมเปิดเผยตามสิ่งที่มีอยู่ นะครับตามความเป็นจริงนะครับส่วนท่านจะคิดเห็นเป็นประการใดนั้นนะครับก็ขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณของทุกท่าน นะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมครับกดติดตาม นะครับเพื่อจะไม่พลาด นะครับการ บันทึก หรือไลฟ์สดในตอนต่อไปในเรื่องของอื่นๆยังมีอีกเยอะการศึกษาพระเครื่องเนี่ยครับศึกษาไม่จบไม่สิ้น นะครับ สุดท้ายนี้ นะฮะเรียกว่า วงการสั่นสะเทือนนะครับผมมันเป็นเพียงแค่คลื่นใต้น้ำครับแต่ว่า ภายในนั้นนะครับเพื่อมนะครับ ก็สุดท้ายนี้ครั้งหนึ่งนะครับ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะครับ การ ดูพระนั้น มันไม่มีวันจบสิ้นนะครับเราพบหลักฐานจุดใดใหม่ๆก็จะนำมา ให้ทุกท่านนั้นได้รับทราบต่อไป จึงสมควรที่จะทุกท่านเนี่ย กดติดตามเพื่อจะได้รับชมรับฟังในตอนต่อไปครับ สำหรับสุดท้ายนี้ครั้งหนึ่งครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ